สุขภาพกายที่แข็งแรงต้องมาพร้อมกับสุขภาพจิตที่ดีเช่นกัน การปั่นจักรยานครับจึงถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชาวทองผาภูมิให้ความสำคัญไม่น้อย เพราะนอกจากพละกำลังแล้ว สิ่งที่ได้มาเพิ่มขึ้นครับก็คือเพื่อนฝูง ความสนุกสนาน และสภาพจิตใจที่สดใส ที่เทศบาลตำบลทองผาภูมิครับจึงได้จัดกิจกรรมการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา โดยการปั่นในครั้งนี้ครับมีระยะทางรวมทั้งหมด สาม กิโลเมตร มีประชาชนที่รักในการปั่นจักรยานเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน ส่วนใหญ่ครับจะเป็นน้องๆเยาวชนและครอบครัวที่มากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ครอบครัวภูลสิรินะคะ ก็มีน้องเทียนหลงนะคะ อายุสามขวบ แล้วก็น้องจินหลงสองขวบครึ่งค่ะ แล้วก็น้องเล็กสุดขวบเก้าเดือนค่ะเห็นเขามีกิจกรรมอยู่ทุกปีอยู่แล้วค่ะ ก็เลย ตอนปีปีที่แล้วก็คือยังเด็กๆกันอยู่ยังปั่นกันไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะ พอปีนี้มีก็เลยต้องมาร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่ปล่อยขบวนนักจักรยานเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติในวันนี้
จริงๆมัน จักรยานมันก็เหมือนแบบว่าเป็นการฝึกทรงตัวด้วยอะค่ะ ไปในตัวด้วย ก็คือถ้าฝึกตั้งแต่เล็กๆ
เนื่องในวโรกาสที่
ก็คือโตมาเขาก็สามารถปั่นสองล้อได้เลย
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ก็เป็นการฝึกแล้วก็ ให้เขาแข็งแรงด้วยเหงื่อออกทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
จะทรงเจริญพระชนมพรรษา
แห่งประเทศไทยพระบรมราชูปถัมภ์
เอ่อประโยชน์ของการปั่นจักรยานนะครับ
ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพร้อมกับ
การปั่นจักรยานทำให้ร่างกายสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะฮะแล้วก็
ได้ให้โอวาทกับบรรดานักปั่นทุกท่านนะครับ
ที่สำคัญนะหุ่นหุ่นดีด้วยครับ
และ ต่อจากนี้ไปบนเวที
ก็ เหมือนกับคลายเครียดด้วยอะค่ะแล้วก็เหมือนกับทำให้เรารู้สึกแบบ
ครับพี่น้องชาวจักรยานที่รักครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับท่านนายกประเทศบุญยงครับ
ปลอดโปร่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีสมาธิขึ้นเพราะว่า เราเหมือนกับว่าได้ปั่นออกไปแบบเขาเรียกว่าไงอะ
เป็นภาพพระราชทานเมื่อครั้งที่
เจอธรรมชาติเจอลมเจอนกเจอไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านนายกประเทศบุญยงนั้นเข้าเฝ้า คุณครับและต่อจากนี้ไปจะเป็นการแสดงครับ
ผมว่าไม่จำเป็นต้องวัยรุ่นนะครับแบบว่าพี่ๆน้องๆแล้วก็เอ่อคนสูงอายุเงี้ยทุกคนเลยครับ ก็อยากจะให้มาปั่นจักรยานกัน แล้วก็
เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะ
การปั่นจักรยานเนี่ยมันทำให้เราแบบ ได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็
ออกกำลังกายกันนะครับนะสามารถมายึกยักยึกยักกับน้องๆได้ครับวันนี้พร้อมแล้วครับ
ทำให้เราได้เจอมิตรภาพเจอเพื่อนเจอฝูงด้วยครับ
เอออยู่ที่อำเภอทองผาภูมินี่แหละค่ะ ปั่นมาประมาณสี่ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่เขามีตั้งแต่เขามีโครงการเริ่มปั่นจักรยานค่ะ ค่ะ จักรยานคือให้ ให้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 สุขภาพที่ดีค่ะ เหมือนเหมือนกับเป็นการออกกำลังกายค่ะ ค่ะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น
แม้ว่าแสงแดดและสภาพอากาศในช่วงบ่ายนั้นจะร้อนพอสมควรครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เหล่านักปั่นที่รักในสุขภาพนั้นท้อแท้แต่อย่างใด ทุกคนครับยังคงยิ้มแย้มแจ่มใส และเต็มใจที่จะร่วมกันทำกิจกรรมสร้างสรรค์ในครั้งนี้ให้ประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดี